สวัสดีค่ะ NANADIARY ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวนละไมค่ะ มีทุเรียนยักษ์ด้วย อันนี้คือต้นลำดับของหมอนทองนะคะ
คืออะไรลูก
ต้นลำดับหมอนทอง
มันคือทุเรียนอะไร
ต้นตระกูลต้นตระกูล
ทุเรียนทอง ต้นตระกูลหมอนทองค่ะ เพราะว่าเปลือกสีเหลือง อันนี้เป็นหมอนข้างเลยค่ะ
<laughs> เนี่ยนี่อะไรลูก
มาลูกสวยเลยค่ะ ลูกสวยมาก มะละกอ มะละกอค่ะเม็ดแบบเยอะแยะเลย
ขอลาขึ้นเตียงสองชั้นดูนะ
แล้วก็ไอ้ตรงตรงที่อาบน้ำอะค่ะ มันจะมีที่กันไม่ให้น้ำ
ไม่หล่นนะ
ไมโครเวฟด้วย
นี่จะ รับประกันนะว่าเจ๊จะไม่หล่นแน่นอน
รับประกัน
ป้าว่านะ คนที่นอนข้างบนอ่ะปลอดภัยเพราะมีตรงเนี้ยกั้น
อันนี้ที่หนูพอหนูนอนนี่หนูก็
ข้างล่างอ่ะ ไม่ปลอดภัย
หน้ามาหนูขอนอนข้างบนนะ
อันนี้ต้องมีเป่ายิงฉุบกันแล้วค่ะว่าใครจะได้นอนข้างบน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอานอนข้างบน
เจ๊บอกว่า วุฒิภาวะของตันเนี่ยยังไม่ถึงกันนอนข้างบนนะ
เอาวุฒิวะมาขู่กันเลย
โตขึ้นมาเชียว
ตาย
โดยรวมในบ้านนะคะก็อยู่กันสี่คนก็โอเคนะคะไม่ ไม่แออัดจนเกินไปตอนแรกจะเอาฮันเตอร์มาด้วย น่าเสียดายเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนนะคะก็เดินทางลำบากนิดนึงก็ ไม่อยากเอาไอ้เจ้าตัวน้อยมาเนาะเดี๋ยวโดนฝนแล้วมันจะลำบาก
ไม่ใช่ค่ะนะ
ก็เลยได้แค่สี่คนนะคะในทริปนี้
น้องโซเฟีย
แล้วก็ดูจากสภาพแล้ว ถ้า
เราสามารถเปิดปิด
ถ้าดูจากสภาพแล้วเนี่ยถ้าฮันเตอร์มาเนี่ย
เละ
หัวจะโนแน่นอนเพราะว่าจะโปกปากโปกปากชน ชนทุกที่แน่นอนนะคะ โอเคเดี๋ยว รอบเย็นเรามีบาร์บีคิว
เย้
กินกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันรอบเย็นเนาะว่า
เอามา
กินอะไรกันบ้างจ้ะ
ตู้เย็นตู้เย็น
อ่ะดูตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็นมีอะไรไหม
ไม่มีอะไร
มีน้ำให้สองขวด
ไมโครเวฟมีอะไรไหม
ไม่มีอะไร
ไมโครเวฟมีจานให้
แม่ คนรอบที่แล้วเขาไม่ลืมอาหารด้วยนะ ได้
ถ้าลืมไว้นะเสร็จโจร
เสร็จโจร
ก็เจอกันพรุ่งนี้เช้า
เจอพรุ่งนี้เช้าเหรอ เจอกันมื้อค่ำเจอกันมื้อค่ำโอ
อะ
เฮ้ยป๊าป๊าถ้าหนูนอนไม่ได้หนูยังพอนอน
เค
นี่ก้อนอะไรเนี่ยเจอเจอก้อนอะไรบนที่นอน
ได้อยู่
ก้อนอะไร
โดน
เฮ้ยมี
นี่ถ่ายอยู่ใช่ปะ
พาเช็ดตัว
นาฬิกาด้วย
อะไรอยู่จ้ะ
ถ่ายอยู่ใช่ปะ ปาปิดม่าน เพราะเป็นทิศของการโดนแดดพอดี ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนโอเคแค่นี้พอ
หนูนอนตรงนี้นะ
แอร์เป็นไงคะแอร์เย็นไหม
แอร์แอร์บ้านแอร์บ้านอยู่แล้วแอร์เป็นแอร์บ้าน
แอร์เป็นแอร์บ้านแล้วอันเนี้ย
เก้าพัน บี ที ยู อันนี้เป็นหลังคาเปิดรับแสงข้างบนตันเปิดที่
อ๋อ
ตันเปิดที่
ลองเปิดซิลองเปิดซิ
อีกอันหนึ่ง
ไม่ใช่ข้างล่าง ปิดข้างล่าง ข้างบนลูกข้างบนข้างบน
มาม้าไม่รู้ป้าป้าม้าไม่รู้ว่ามาม้าไอ้นี่หรือเปล่าอ่ะป้า ม้าส่องขึ้นโดนลูกอ่ะส่องโดนเหรอ
อ้า
ว้าว
โอ้ยเปิดอีกครั้งหนึ่งจะเห็นภาพ
เอามาปลุกหนูได้เลยนะเนี่ยหมามา
อันนั้นเปิดก็ได้เปิดได้แล้ว
มาค่ะเอามาปลุกโอ้โห
มันร้อนนะลูกเปิดไหม
โอ้ย
มันร้อนอยู่คืนนี้คืนนี้
อืม
คืนนี้เราจะนอนดูดาวกันโอเคเปล่า
โอเคครับแป๊บ
โอเค
โอเคแต่ตอนนี้
ปิดก่อนร้อนไม่ไหว
ป้าไม่ไหวแล้วป้าต้องใช้แว่นดำ
เฮือ เฮือเด็ดเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันมื้อเย็นเนาะ เจอกันมื้อเย็นบ๊ายบาย
บ๊ายบายหนูอยู่ตรงนี้มามา
เดี๋ยวเราจะไปเดินชมทัศนียภาพโดยรอบ ที่พักกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถ รางเพื่อชมสวนกันนะคะ แต่ก่อนเข้ามามีแอบเสียใจเล็กน้อยได้ยินทางที่พักบอกว่าคือหลังจากเปิดมาประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยก็คือ เขาก็เปิดให้บุฟเฟ่ผลไม้เนาะไม่ไม่เชิงบุฟเฟ่ผลไม้ก็คือคนที่มาพักอ่ะเขาก็สามารถที่จะไปเดินสวนเก็บผลไม้เก็บอะไรได้เหมือนว่าตอนนี้ผลไม้ใกล้จะหมดสวนแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีผลไม้มากน้อยแค่ไหนค่ะไปดูกัน อันนี้เราขึ้นรถมาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชมสวนกันค่ะ
มันมีประตูหรือเปล่า ทำไมมันไม่มีประตู
รู้จัก open air ไหม อันนี้เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะมีสองฝั่งให้เราเลือกค่ะ ฝั่งที่หนึ่งก็คือเราจะนั่งชมวิวเฉยๆ หรือฝั่งที่สอง เราจะขึ้นไปชมสวนผลไม้ มีหนึ่งคนขึ้นไปแล้ว ผู้รู้ไม่ยอมขึ้นมาค่ะผู้รู้ เสียสละชมวิวอยู่ข้างล่าง กัปตันพอแล้วลูก ใช่ น่าจะเป็น ต้นทุเรียนแหละเพราะมีเศษซากทุเรียนอยู่ ใช่ใช่ใช่ เหนื่อย พอแล้ว พอแล้วไม่มีบันไดแล้วเดี๋ยวลื่นเท่าไหร่เท่าไหร่ ไม่มีแล้วอ่ะมันร่วงหมดแล้ว
มามาไว้ของหนูดิ ติ๊กตัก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 
ไป
มาหา
เราถือว่าขึ้นมาออกกำลังกาย ก่อนที่คืนนี้เราจะกินบาร์บีคิวกันนะคะ
มาหาคะลูกตา งั้นหนูอยากลองวางของตัวเอง บอกเลยว่า
ลงค่ะ
ลงมาแล้วค่ะมา
ลงค่ะ ชมสวนแล้วเดี๋ยวเรา ไปดูวิวด้านล่างกันนะคะ อากาศดีใช้ได้นะคะ ฟ้าก็เปิดดีนะ ตอนนี้เวลาประมาณ สี่โมง สี่สิบนาที อันนี้เราอยู่ระหว่างขาลงจากสวนนะคะ เมื่อกี้ขึ้นก็จะชันขาขึ้นเนาะ อันนี้ก็ ขาลงก็จะมีความชัน
ไม่เป็นเป็นกิตเตอร์ค่ะ
อู้ทางลงทางลงทางลง ตอนนี้ได้เวลาอาหารเย็นแล้วนะคะ คือเนื่องจากว่าจำนวนประชากรของเราน้อยเนาะ เราก็สั่งมาแค่ชุดเดียวพอ แปดไม้
แน่ใจว่าน้อย แน่ใจว่าน้อยเพราะว่านี่
ก็
ครึ่งโล นี่อีก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็จะบอกว่าสั่งมาแค่ชุดเดียวไง
นี่อีก
ที่เหลือ อันนี้ อันนี้มัน
จะหมดหรือเปล่า
ไม่รู้อะอัน อันนี้มันคือเนื้อไง ที่นี่เขาไม่มีเนื้อ
อือฮึ อ๋อ
คือเขามีหมูไก่อย่างเงี้ย
อ่า
มีทะเลอย่างเงี้ย
อือฮึ
เราก็เลยรู้ตัวแล้วเตรียมเนื้อมาเอง ทำอะไรคะพ่อ
ทำความสะอาดตะแกรงก่อน
ทำความสะอาดตะแกรงในขณะที่ไฟกำลังลุก แล้วใช้อะไรทำความสะอาดตะแกรงคะ
ใช่ครับ เจชู
ทิชชู่ด้วย
มันอยู่ที่ความไวของมือ
นายแน่มาก เจ๊ได้เวลาอาหารแล้วค่ะ
นั่งจ่อกระจกอยู่อะค่ะ
มาลงมา
มาขา
ยังมีอยู่อ่ะจ้ะบาร์บีคิวอ่ะจ้ะ
เอามาเลย เร็วเร็วเร็ว
อยากกินบาร์บีคิวอ่ะจ้ะ
มาค่ะเมื่อกี้ เมื่อกี้อะค่ะนั่งจอนั่งจ่อกระจกอยู่อย่างเงี้ยค่ะมาไปถ่ายข้างนอกเดี๋ยวหนูเอาน้ำ
เอ่อ อ่าค่ะ
เด็กๆมาเราช่วยกันหน่อยเรื่องแมลงวันเยอะ
เขาอยากเขาอยากให้เขาอยากให้ไปจ่อกระจกก่อน อ่ะจ่อกระจกอ่ะ เจ๊ต้องมาทางนี้อ่ะ ต้องมาทางนี้มามองไม่เห็น แสงมันสะท้อนนะลูก
มาแล้วจ้ะ
เรามากินเรามากิน
ขอเราทานก่อนนะครับ
โอ้มีหมอกข้างบนด้วยเห็นไหม
อืม
อืม
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ไม่เช้ามากนะ นี่ประมาณ แปดโมงละ คือจริงๆตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงละ โอเออยู่ ไป เดี๋ยวไปทานอาหารเช้ากันค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ทานอาหารเช้าแล้วนะคะ แล้วเขาก็มีเมนูให้เลือกค่ะ แล้วน้องนาก็เลือกข้าวต้มค่ะ นี่
อันนี้เลือกไว้ตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมลูก
ค่ะ แล้วใส่พริกไทยเข้าไป เยอะ
อันนี้ของป๊าป๊า
ข้าวผัดอเมริกันที่อเมริกันไม่มีให้กิน
อ่า แต่แล้วยังไงต่อ
อ่าเขามีลายบุฟเฟ่ต์ให้ด้วย
เขา อ่าเขาก็มีลายบุฟเฟ่ต์ให้ด้วยอันนี้คือเป็นเซต
ถือว่าโอเคนะ
เป็นเซต
ถือว่าโอเค
โอเค เยอะแยะมากมายขนาดนี้ น้องตันกินอะไรลูก
เยี่ยว
โอ้ย แมลงวันตอมหัว มีซีเรียลเหรอ โอเค เห็นแล้ว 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 โอเค เดี๋ยวทานข้าวต่อก่อนเนาะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากิจกรรมวันนี้เรามีอะไรบ้างนะคะ
มาหาไม้มัน
อึบอึบอึบ
หนูจะเข้าห้องไม่ได้
ตอนนี้เราแวะเข้ามาในร้านกาแฟก่อนนะคะ หอ
สำหรับสวนละไมมาเป็นไงบ้าง
ที่สวนละไมเหรอคะ ก็คือเนื่องจากเรามาในช่วงที่ เขาเปิดสวนแล้ว มันทำให้แบบเปิดสวนไปประมาณเดือนหนึ่งเนาะ มันทำให้แบบว่า
ผลไม้เหลือแต่ใบ
ไม่มีอะไรให้กินเลย แต่โดยรวมก็บรรยากาศโอเค
เอ่อเหมาะสำหรับคนที่อยากสัมผัสบรรยากาศในการนอนรถบ้านแล้วกันนะรถคาราวานรถบ้านเนี่ย
อ่า
ถ้าจับโปรโมชั่นดีๆได้ก็ราคาไม่แพงนะครับ
เราได้โปรโมชั่น
ตอนกลางคืนก็แนะนำให้บาร์บีคิวครับอาจจะซื้ออาหารทะเลหรือ อะไรมาเพิ่มเติมก็ได้ มาย่างอย่างเมื่อคืนป้าเอาซื้อเนื้อมาจากที่บ้านเนาะ นะครับ
ฟินดี
ฟินดีฟินดีบรรยากาศดีเตาถ่านแม่บ้านน่ารัก
อ่า แม่บ้านน่ารักดูแลดีมาก
รถ รถบ้านก็จะคับแคบตามตามภาษารถบ้านนะแต่
เอ๊ะหรือเราตัวใหญ่
เราตัวใหญ่ <laughs> แต่ว่าบรรยากาศโดยรอบก็ไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรให้น้องๆได้ทำนะนะก็มีเลี้ยงแกะ
<laughs>
แล้วก็นั่งรถชมสวนนะครับซึ่งสวนถ้ามาจังหวะไม่ดีอย่างที่ปามามาก็จะจะเหลือแต่ใบเนาะผลไม้ที่มีแต่ใบ <laughs> ประมาณนี้
โดยรวมโอเคค่ะ อาหารอร่อย อาหารอร่อย
เอออาหารอร่อยอาหารที่นี่ใช้ได้
นะ
ครับ
ได้ ทั้งอาหารเช้า ทั้งอาหารค่ำเมื่อคืนที่เราทานไปอร่อยได้
อือฮึใช้ได้ทั้งคู่เนาะ โอเค
สรุปก็โอเคนะ ก็แนะนำให้มาเที่ยวกันนะคะ สนุกดี
ลองลองดูแล้วกันสวนละไมนะครับ
ก็ กิจกรรมครอบครัวเนาะ โอเค เจอกันใหม่
ใคร ใครไม่มาพักก็แวะเข้ามาเที่ยวได้มีร้านกาแฟร้านอาหารร้านสเต็กเนาะ
มีร้านสเต็ก อ่า
เดี๋ยวป้าจบไปด้วยบรรยากาศ
วิวสวน
รอบๆแล้วกัน โอเคบ๊ายบาย
ป๊าป๊า บายบายสวนละไม
อ่า
บายบายสวนละไม